ครับไปรดมะม่วงกันครับผมแล้วก็ ต้นโมกนะครับ ต้นโมกใช่ไหมอันนี้เรานี่ หอมหอมนะครับกำลังออกดอกเลยครับ แต่ซื้อมาใส่ก็ได้อีกนะ เบอร์สี่สิบเอ็ด เอาเนี่ยงาม
รู้เจ้า
เหลือสองหน่วยเนาะ ครับ โอ้การการ การ
อะไรพ่อ
ลงลง ลงไปเปิดเครื่องเสียง เรียบร้อยครับ ต้นไม้เดี๋ยวพาไปชมมะม่วงก่อน ลูกเบลเลอร์เลยครับผม ตอนนี้กำลังโตนะครับแต่ว่าร่วงเยอะนะครับ จาก กิ่งไง ยอดละสี่ห้าลูกเหลืออยู่ลูกสองลูกครับ ยอดไหนแข็งแรงหน่อยก็เหลือสองนะครับ นะครับแต่มันจะใหญ่นะครับมันจะใหญ่มาก ถ้าตัวเต็มวัยเนี่ยโอ้ยลูกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ มะม่วงของเรานะครับผม นี่ครับ แต่ละลูกครับ ใหญ่ครับสวยงาม นี่ลูกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่ กลัวอย่างเดียวมันร่วงนะครับ มีน้ำหนักมากนะครับลมมันพัด กลางคืนมาลมพัด อย่างมันร่วงครับผมพี่น้อง นี่ครับ มหาชนกนะครับส่วนน้ำดอกไม้ได้กินสุกไปแล้วลูกหนึ่งนะครับตัวนี้ กินสุกไปแล้วลูกหนึ่ง ยังห่อไว้อยู่นะครับ ห่อไว้อยู่ นี้ ยังไม่สุกครับ แต่ว่าลูกใหญ่ยาวครับผม ลูกหนึ่งอิ่มลูกหนึ่งอิ่ม ทำมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงในการเลย ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า <laughs> ก็คงจะได้เหมือนกันนะเนาะพันธุ์ไหนก็น่าจะได้เหมือนกัน ครับผม นี่ครับ อยู่บนพื้นดินก็มีนะครับ กิ่งมันโน้มลงไปครับมันหนักครับพี่น้อง มันหนักมากๆเลย นี่ครับมะม่วงผม ปีนี้โอ้กิ่งนี้มีสามลูกครับ โอ้ ปกติมันร่วงนะครับเหลือสองลูกส่วนมากนะครับ นี่ครับ มีกิ่งนี้สามลูกเอาประสบความสำเร็จตัวนี้ สามลูกเลย จากสวนของเรานะครับหน้าบ้านเรานี่แหละ ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ กลุ่มนี้เมื่อก่อนดกดกนะครับเพื่อนๆดูดิ ที่เขาหล่นแล้วก็เน่าเหลืองเล็กๆนะอยู่ข้างล่างเยอะมากเลยครับ มันหล่นครับฝนไม่ตกสักที เลยทำให้เป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ